ยังไม่ได้ feeling เท่าไหร่
มีบอกเต้นด้วยนะ
คำนี้ under the sea
まあ、習慣っていうかタイに来るなので、ちょっと最近が流行ってるタイ語が喋ってもらおうかなと今考えてるんですけど、今ファンの方に聞いていて、
はい。はい。
何のこ言葉がいいかなっていう感じなんですけど、
はいはい。はい。
อ่าเอาคำนี้ก่อนเอาคำนี้ก่อนคำนี้เนี่ยเป็นคำที่เรียกได้ว่าเอาใช้ไปขยายคำลักษณะนามคำกริยาหรือคำวิเศษใด ๆ ให้มันมี feeling มากขึ้น นั่นก็คือคำว่าฉาม
その言葉は、ฉ่ำっていう言葉です。
ฉ่ำ
No no no
ฉ่ำ
you have to add feeling in it 你要说的更有那种感受
感
気持ち込めて。
更生动。你要这样说
え、ฉ่ำ
ฉ่ำ
ฉ่ำってどういう意味なんですか
あーとってもという意味です。で、例えば他の言葉を使うこともできますし、まあ、その言葉につけて、シャンとかで言うんですね。
とってもね。ああ。ฉ่ำ とても
ฉ่ำ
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 Yep
ฉ่ำ
yeah so you can use like เราสามารถที่จะใช้แบบอวยอวยแบบอวยแฟนๆว่าแฟนๆน่ารักแบบแฟนๆน่ารักฉ่ำ
例えば、もし、えっと、他の言葉と使うと、น่ารักฉ่ำとか、น่ารักは可愛いですね。で、とても可愛いは、น่ารักฉ่ำで、แฟน方。
น่ารักฉ่
น่ารักฉ่ำ
ำแฟนๆน่ารักฉ่ำ
แฟน
แฟนแฟ
แฟนๆว่าแฟนค่ะ
นแฟน
แฟน
น่ารัก
สุด
แฟนๆเรียกร้องว่าพวกเขาไม่น่ารักหรอ
แฟนแฟนน่ารักฉ่ำ
ต้องต้องฉ่ำแบบยาวๆ เพราะมันจะแปลว่าน่ารักมากแฟนๆน่ารักฉ่ำ
น่ารักฉ่ำ
น่ารักไหมน่ารักไหม
น่ารัก
とっても可愛いですね。ゆうさんもน่ารักฉ่ำです。
หรือว่าเวลาที่เราเจออะไรที่แบบเลิศๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถพูดแบบโหฉ่ำมากแม่
なんかもしその自分があこれいいなと思うものがあれば、ฉ่ำมากแม่とかは言います。
ฉ่ำมาแม่
更生动一点
โอเค好
add feeling
โอเค
ฉ่ำมากแม่
ฉ่ำมาแม่
とってもとってもいいね。
เก่งมากมาก
น่าอยู่กูแบบ
โอเคค่ะ และนี่ก็คือคำว่าฉ่ำนั่นเอง。